ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียวโวยวายไงลูกโอ้โหมาหาแมวเหรอ โอ้หนูมาหาแมวเหรอ ลูกพระเอก <laughs> แล้วไปไหนเหรอไปไหนล่ะ เออไปไหนลูกหนูไม่ต้องกลัว นะครับ โอ้พาหนูมาเที่ยวด้วยนะฮะ พาหนูมาเที่ยวด้วยนะหนูไม่ต้องกลัวนะ แมวอยู่ตรงนี้นะ เออแมวอยู่ตรงนี้นะ